วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 เป็นวันทำการศึกษาวิชาอายตนะยมกะการ 5 ปุคคละ วันนี้เราจะศึกษาคู่จักขากับคานา เป็นอนุโลมะในอนุโลมะปุจฉา เปิดหนังสือไปที่หน้า 273 สันนิษฐานจักขากำลังเกิด เป็นการหนึ่งปุคคละอนุโลมะใน สังสยะท่อนที่หนึ่ง แต่คานา จักไม่เกิดเป็นการสามปุคคละปัจจนิกนัย ท่อนที่สองคานาก็จะเกิดเป็นการสามปุคคละอนุโลมะใน เริ่มต้นหาองค์ธรรมที่สันนิษฐาน จักขากำลังเกิด พยายามสังเกตว่าจักขากำลังเกิดก็มีอยู่สองอย่าง หนึ่งภูมิที่จักขาเกิดได้ สองขาเกิด มีแค่นี้เองนะ หนึ่งภูมิที่จักขาเกิดได้สอง ภูมิขาเกิด ภูมิที่จักขาเกิดได้ไปดูในฝั่งปัจจุบันซ้ายสุดนะ ก็ต้องเป็นกามภูมิกับรูปภูมิ นะ กามภูมิกับรูปภูมิ แล้วก็ต้องเป็นขาเกิดขาเดียว เพราะอะไรเพราะนี่จักขากำลังเกิด สันนิษฐาน ระบุมาชัดเจนว่าจักขากำลังเกิดก็ต้องเป็นขาเกิดขาเดียวนั้นกามขาเกิด รูปขาเกิดนะตัดขาตายออกไปนะ ขาเกิดเท่านั้นนะขาเกิดเท่านั้น ปัจจุบันนะในฝั่งปัจจุบันได้กามขาเกิดรูปขาเกิด แต่เนื่องจากว่าสังสยะเนี่ยเขาเป็นการสามปุคคละ เราจึงต้องมาเขียน นะมาเขียน องค์ธรรม นะของการสาม ปุคคละ นะประกอบนะ เอาไว้แบบนี้นะก็เขียนง่ายๆอย่างนี้นะว่า กามภูมิเนี่ย ตอนนี้กำลังเกิดอยู่ ถ้าตายขึ้นมาไปไหนได้บ้างไปสี่นะจำได้นะกามไปสี่ กามไปกามซ้ำได้กามไปรูปได้กามไปอสันได้กามไปอรูปได้นะ ต่อไปรูปขาเกิดขณะนี้กำลังเกิดอยู่ถ้าตายขึ้นมารูปตายแล้วไปไหนได้บ้างรูปไปกามได้ รูปไปรูปซ้ำได้รูปไปอรูปได้รูปไปสาม กามไปสี่นะสังเกตแบบนี้ ส่วนอสันเนี่ยที่กากบาททับไว้เนี่ย นะ ใน อนาคตการเนี่ยอสันเนี่ยนะ ไม่ใช่ภูมิที่จะ จบสิ้นด้วยการปรินิพพานที่อสันนั้นได้ เรียกว่าภูมิเตลิด ภูมิเตลิดเช่นจากกามไปอสันจากอสันก็ไปกามอีกก็เตลิดได้นะ แต่ว่าจากกามไปกามซ้ำก็ดีจากกามไปรูปก็ดีจากกามไปอรูปก็ดีเนี่ยเขาสามารถปรินิพพาน ที่กามได้ที่รูปได้ที่อรูปได้นะแต่อสันหมดสิทธิ์โดยประการทั้งปวง นะเพราะว่าอสันเนี่ยไม่จบที่นั่นไปต่อได้เราก็เลยกากบาทไว้ว่า เกี่ยวกับอนาคตการอสันเนี่ยเราจะไม่เอานะจะไม่นับ สังสยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่คานาจักไม่เกิด นะสังเกตนะ คานาจักไม่เกิด เป็นการสามปุคละปัจจนิก คานาจักไม่เกิดเอาที่แน่นอนนะ ก็คือเรียงลำดับ จากแน่นอนไปเลยนะแน่นอนก็คือปัจฉิ ปัจฉิ คานาจักไม่เกิด และอะไรอีกภูมิที่คานาเกิดไม่ได้ ก็มีสองหลักสององค์ธรรมหลักนี่แหละ คานาจักไม่เกิดก็คือปัจฉิอันนั้นเกิดไม่เกิดนะไม่เกิดปัจฉิเนี่ยไม่เกิดหรือจักไม่เกิดนั่นเอง แล้วก็องค์ธรรมอีกชุดหนึ่งก็คือภูมิที่คานาเกิดไม่ได้ นะจะมีองค์ธรรมหลักๆอยู่สองชุด แต่เราจะต้องกลับไปดูที่สันนิษฐานนะ ดูเทียบกันระหว่าง ปัจจุบันกับอนาคตอย่างเงี้ยนะ ดูนะ คานาจักไม่เกิดไปดูในนี้แหละ แต่ว่าอันดับแรกเนี่ยเราดูที่บอกไปว่าเป็นปัจฉิ คานาจักไม่เกิดในฐานะเป็นปัจฉิ ในฐานะเป็นปัจฉินะก็ต้องปัจฉิในกามปัจฉิในรูป ปัจฉิที่กำลังเกิดอยู่ในกามกับปัจฉิที่กำลังเกิดอยู่ในรูปนะ นี่ก็รวมเป็นชิปะอุ ก็คือปัจฉิที่กำลังเกิดอยู่ในปัญจ ชิปะอุนะเราย่อให้เรียบร้อยแล้วนะ ชิปะอุปัจฉิที่กำลังเกิดอยู่ในปัญจ องค์ธรรมก็ต้องเป็นติหนึ่ง ผลเสขะสาม ที่เป็นปัจฉิมภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดในปัญจโวการภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนะสมังคีของปัญจโวการติเหตุกะปฏิสนธิจิต9เจตสิก35กามชกลาภ374นะนี่ชิปะอุนะชิปะอุ จบนะจบองค์ธรรมชุดแรกของคานาจักไม่เกิดก็คือปัจฉิ นะต่อไป คานาจักไม่เกิดยังมีองค์ธรรมอีกชุดหนึ่งก็คือเกิดไม่ได้ก็หมายถึง ไปเกิดในภูมิที่คานาเกิดไม่ได้แต่เราจะต้องมาดูอย่างนี้นะ เช่นจากกามไปไหนจึงจะไม่มีคานา จากรูปไปไหนจึงจะไม่มีคานา ก็คือเป็นกามรูปขาเกิดที่ไม่ใช่ปัจฉิที่ตายแล้วจะไปเกิด แต่เราจะ เลือกเอาเฉพาะองค์ธรรมที่คานาจักไม่เกิดดังนั้นจากกามก็ต้องไปภูมิที่คานาเกิดไม่ได้จากรูปก็ต้องไปเกิดในภูมิที่คานาเกิดไม่ได้นะเอามาดู จากกามไปไหนจึงจะไม่มีคานาเกิดได้จากกามไปรูปจากกามไปอรูปสองภูมินะอสันนะไม่เอานะเพราะจากอสันจะไปต่อเป็นภพภูมิที่สามก็คือกาม นะก็จากกามไปรูปจากกามไปอรูปมาดูนี่ นะ จากกามไปรูป นะและนี่จากกามไปอรูปเดี๋ยวดูรายละเอียดไปเรื่อยๆจากรูปไปดูจากรูปบ้างจากรูปก็ต้องไปรูปซ้ำจากรูปไปอรูปก็จะไม่มีคานาเกิด เอามาดูตรงนี้จากรูปไปรูปซ้ำ นี่จากรูปไปรูปซ้ำ นะ แล้วก็จากรูปไปอรูปนะ แต่เวลาเขียนองค์ธรรมเนี่ย เวลาเขียนองค์ธรรม ท่านจะแยก อย่างนี้นะ ดูนะ แยกว่าจากกามรูปไปรูปก่อน จากกามรูปไปรูป นะ ดูนะ จากกามรูปไปรูปเดี๋ยวจะมีจากรูปไปรูปซ้ำต่างหาก นะรูปไปรูปซ้ำต่างหาก แต่ความจริงถ้าดูรายละเอียดตรงนี้นะ อันนี้ไม่ต้องมีรูปแล้ว เพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวจะมีรูปไปรูปซ้ำต่างหาก ตัดตรงนี้ออกเลยนะตรงนี้ก็จะเป็นจากกามไปรูปอย่างเดียวนะตัดรูปตรงนี้ออกนะ จากกามไปรูปอดูติหนึ่ง ผลต่ำ2ซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิ7นะ และจะเกิดในรูปภูมิแล้วจะปรินิพพานที่เรียกว่า กามาวจระติเหตุกะปฏิสนธิจิต4นะเจตสิก33กามชกลาภ37ต่อมาจากรูปไปรูปซ้ำ รูปไปรูปซ้ำนะ ติหนึ่งผลเสขะ3ซึ่งกำลังเกิดในรูปภูมิ และจะเกิดในรูปภูมิอีกแล้วจะปรินิพพานที่เรียกว่า อุปาทกรธรรมังคีขอรูปาวจระปฏิสนธิจิต5เจตสิก35กามชกลาภ4ทีนี้ ไปอรูปรวมทีเดียวเลยจากกามจากรูปไปอรูป นะข้างบนเนี่ยที่แยกจากกามไปรูปจากรูปไปรูปซ้ำเนี่ยเพราะว่ารูปไปรูปมันมีซ้ำเราก็เลยแยกต่างหากเป็นจากกามไปรูปชุดหนึ่ง จากรูปไปรูปซ้ำชุดหนึ่งส่วนจากกามรูปไปอรูปเนี่ยไม่ต้องแยกแล้วเพราะไม่มีใครซ้ำนะไปใหม่เหมือนกัน จากกามรูปไปอรูปนะ แต่ว่าองค์ธรรมจะแยกอย่างนี้ แยกเป็นขา แยกเป็นอะไรแยกเป็นติหนึ่งต่างหากแล้วก็ผลเสขะต่างหากติหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิ7รูปภูมิ9เว้นจตุตฌานภูมิที่จะได้มรรคเบื้องต่ำและจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน ผลเสขะบุคคล3ผลเสขะบุคคล3ติหนึ่งเราแยกไปแล้วนะตรงนี้ไม่ต้องมีอีกแล้วนะ ก็เป็นผลเสขะบุคคล3ซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิ7รูปภูมิ9เว้นจตุตฌานภูมิ และจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน ที่เรียกว่ามันรวมเรียกตรงนี้ทีเดียวที่เรียกว่า ปัญจโวการติเหตุกะปฏิสนธิจิต8เว้นรูปาวจระปัญจมฌานวิปากจิต1เจตสิก35กามชกลาภ3 7 4นะ ต่อไปไปดูหมวดหลังคานาก็จะเกิด คานาก็จะเกิดก็จะมีองค์ธรรมอยู่ชุดเดียวก็คือไปเกิดในภูมิที่คานาเกิดได้ นะเอามาดู จากกามไปไหนจึงจะมีคานาเกิดได้จากกามก็ต้องไปกามซ้ำ จากรูปไปไหนจากรูปก็ต้องไปกามจึงจะมีคานาเกิดได้เอาดู กามขาเกิดไปกามซ้ำนี่ไง รูปขาเกิดไปกามชัดเจนดีนะ กามไปกามซ้ำปุสี่ผลต่ำสองเว้นปัจฉิมภวิกะที่ต้องเว้นเพราะว่าหมวดแรกมีปัจฉินะก็เลยต้องเว้นชัดเจนเลยนะ เว้นปัจฉิมภวิกะอันมีจักขุเกิดได้นะ มีจักขุเกิดได้ก็เป็นนี่สันนิษฐานกันหนึ่ง อันมีจักขุเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ นะและจะเกิดในกามภูมิอีก ที่เรียกว่าอุปาทกณธรรมังคีของกามาวจระปฏิสนธิจิต10เจตสิก33กามชกลาภ37ต่อไปรูปไปกาม ติหนึ่งรูปลงกามนั่นเองนะจากสูงลงต่ำก็แค่ติหนึ่งนะ ติหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในรูปภูมิและจะเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกณธรรมังคี ของรูปาวจระปฏิสนธิจิต5เจตสิก35กามชกลาภ4นะ ต่อไปเราจะมาดูวิสัชนากันนะพยายาม ดูโดยอาศัยองค์ธรรมนะ เช่นหมวดแรก มีองค์ธรรม อยู่สองชุดใหญ่นะชุดแรกก็คือฉิปะอุหรือปัจฉินั่นเอง ชุดที่สองเนี่ย แยกเป็นสามชุดนะ แยกเป็นสามชุดย่อยนะ ก็คือกามขาเกิดไปรูปรูปขาเกิดไปรูปซ้ำกามรูปขาเกิดไปอรูปนะเอาดู ชุดแรกปัจฉิปัจฉิที่กำลังเกิดในปัญจะก็วิสัชนาว่า นะปัจฉิมภวิกานังปัญจโวการังอุปปชันตานังตรงตัวนะ ส่วน ชุดที่สองชุดที่สองแบ่งเป็นสองชุดใหญ่แล้วกัน ชุดแรกกามขาเกิดไปรูป กับรูปขาเกิดไปรูปซ้ำนี่รวมๆก็คือไปรูปนะ สองชุดเนี้ยไปรูปไปรูปก็นี่ไงเย รูปาวจรัง ชุดที่สามเนี่ยไปอารูป นะก็เท่ากับว่า สองชุดกลางเนี่ยไปรูปชุดสุดท้ายเนี่ยไปอรูปเราก็จะมารวมเป็นวิสัชนาคละกันไปเลยนะ เป็นไปรูปอรูปทีเดียวแบบนี้ เยจะรูปาวจรังอรูปาวจรังอุปปชิตวาปรินิพายิสันติเตสัง เตสังอะไรนี่ดูขาขาเกิดขาเกิดขาเกิดก็เป็นเตสังอุปปัชชันตานังเตสังไปนะ ต่อไปหมวดหลังหมวดหลังเนี่ยได้กามขาเกิดไปกามซ้ำรูปขาเกิดไปกาม แต่ว่าหมวดแรกเนี่ยมีปัจฉิไปแล้วเราก็ใช้หลักการเว้นปัจฉิให้รู้ว่ามีปัจฉิไปในหมวดแรก นะแล้วก็องค์ธรรมหมวดหลังเนี่ยเป็นองค์ธรรมที่นอกจากปัจฉิก็มีอิตเรสังมากำกับไว้ ส่วนที่เหลือก็นี่สจักขุกานังอุปปชันตานังนะ แทนที่เราจะไปวิสัชนาว่าปัญจโวการังอุปปชันตานังเนี่ย เนื่องจากสันนิษฐานเป็นการหนึ่งนะ กำชับว่าจักขุเกิดได้จักขากำลังเกิดนั่นเองก็ต้องเป็นวิสัชนาว่าสจักขุกานังอุปปชันตานังนะ ซึ่งสื่อให้รู้ได้ด้วยว่าสจักขุกานังอุปปชันตานังก็คือกำลังเกิด ในปัญจะอันมีจักขุเกิดได้ไปในตัวนะ จากนั้นเราก็จะมาอ่านไปพร้อมๆกันนะเป็นอนุโลมะในอนุโลมะปุจฉาจักขากับคานา ยัสสะจักขายตนังอุปัชฌติตัสสะคานายตนังอุปัชชิสติติ จักขายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใด คานายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาปัจจิมาภวิกานังปัญจโวการังอุปาปัชชันตานัง เยจารูปาวจรังอรูปาวจรังอุปปัชชิตวาปรินิพพายิสันติเตสังอุปปัชชันตานังเตสัง จักขายตนังอุปัชชติโนจะเตสังคานายตนังอุปัชชิสติ อิตเรสังสัจกุกานังอุปปัชชันตานังเตสัง จักขายตนันจะอุปัชชติกานายตนันจะอุปัชชิสติ เมื่อปัจฉิมาภวิกาบุคคลเหล่านั้นกำลังเกิดในปัญจโวการภูมิ และบุคคลเหล่าใด จักเกิดในรูปภูมิอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน บุคคลเหล่านั้นกำลังเกิด จักขายตนะก็กำลังเกิดคานาจักขายตนะกำลังเกิดแต่คานายตนะจักไม่เกิด แก่บุคคลเหล่านั้น เมื่อบุคคลที่นอกจากนั้น อันมีจักขุเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิด จักขายตนะก็กำลังเกิดฆานายตนะก็จะเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกะบุคคลสามที่เป็นปัจฉิมาภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดในปัญจโวการภูมิที่เรียกว่า อุปาทกนตมังคีของปัญจโวการติเหตุกะปฏิสนธิจิตเก้า เจตสิก35กามชกลาภ3 7 4ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกะบุคคลเบื้องต่ำสองซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิเจ็ด และจะเกิดในรูปภูมิแล้วจะปรินิพพานที่เรียกว่าอุปาทกนตมังคี ของกามาวจรติเหตุกะปฏิสนธิจิตสี่เจตสิก33กามจักลาภ3 7 ติเหตุกาปุถุชนหนึ่งผลเสกาบุคคลสามซึ่งกำลังเกิด ในรูปภูมิและจะเกิดในรูปภูมิอีกแล้วจะปรินิพพานที่เรียกว่า อุปาทกนสมังคีของรูปาวจระปัญจมาฌานปฏิสนธิจิตห้า ที่เรียกว่าอุปาทกนตมังคีของรูปาวจระปฏิสนธิจิตห้าเจตสิก35กามจักลาภสี่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิเจ็ดรูปภูมิเก้าเว้นจตุตฌานภูมิ ที่จะได้มรรคเบื้องต่ำและจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน ผลเสกาบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิเจ็ดรูปภูมิเก้าเว้นจตุตฌานภูมิ และจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพานที่เรียกว่า ปัญจโวการติเหตุกะปฏิสนธิจิตแปดเว้นรูปาวจระปัญจมาฌานวิปากจิตหนึ่งเจตสิก35กามจักลาภ3 7 4และปุถุชนสี่ผลเสกาบุคคลเบื้องต่ำสองเว้นปัจฉิมาภวิกะ อันมีจักขุเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิและจะเกิดในกามภูมิอีก ที่เรียกว่าอุปาทกนตมังคีของกามาวจระปฏิสนธิจิต10เจตสิก33กามจักลาภ3 7ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในรูปภูมิและจะเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนตมังคีของรูปาวจระปฏิสนธิจิต5เจตสิก35กามจักลาภ4องค์ธรรมของสันตยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุ